สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะวันนี้ก็มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ ที แอนด์ บี ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้อง อืมมื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ด หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องหอมๆเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมเราไปเบิ่งวิธีการทำกันเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นนะจ๊ะพี่น้องเราก็เอาหน่อไม้ที่ไอ้หน่อไม้ถุงนะจ๊ะเนาะอันนี้อ่าคุณแม่เราก็ได้เฮ็ดมาให้ส่งมาให้น้องสาวส่งมาให้จากเอ่อเมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็อยู่ประเทศอังกฤษเด้อจ้าแล้วไก่ก็สิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ตามสไตล์ของไก่อยู่ในบ้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะอยู่นี่ใบตองบ่มีไก่ก็สิเอาคิงฟอยล์เฮ็ดนะจ๊ะพี่น้องเนาะอ่า ขมมันออกจักหน่อยนึงแล้วก็ถือได้ล้างถือได้เอ่อว่าล้างไอ้ต้มทำความสะอาดนะจ๊ะพี่น้องเนาะจากประมาณสิบนาทีจ้ะพี่น้อง ส่วนผสม ไก่ก็สิมาหั่นหมูสามชั้นนะจ๊ะพี่น้องก็สิใส่หมูสามชั้นหรือผู้ใดบ่มีหมูสามชั้นก็เอาไก่ เอาไก่เอาโครงไก่นะจ๊ะพี่น้องแต่มื้อนี้ไก่ เน้นๆหลักๆเลยก็สิเอาใส่หมูสามชั้นจ้า หมูสามชั้นก็สิเอาเป็นหมูสามชั้นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นสิเอาเป็นหมูสามชั้นแบบนี้จ้ะพี่น้อง หั่น อ่าน้อยเนาะ น้อยใหญ่ตามใจชอบเฮาเลยเด้อจ้า เฮ็ดกินเฮาเองแซ่บๆพี่น้องโดนโดนเที่ยก็สิได้เฮ็ดกินจ้า นี่จ้าหมูสามชั้นได้ละจ้าเดี๋ยวเฮากะมาเบิ่งส่วนผสมอื่นๆกันเลยเนาะจ้า มาจ้ามาเบิ่งเครื่องปรุงไอ้ หมกหน่อไม้เฮากันจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิมีน้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง และอันนี้ก็สิมีข้าวเบียร์ที่เฮาเอาข้าวเหนียวไปแช่ให้มันนิ่มแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็แบ่งไว้แล้วเฮาก็เอาเป็นส่วนหนึ่งเฮาก็เอาไปหนึ่งส่วนหนึ่งเฮาก็เอามาตำเด้อจ้าพี่น้องให้เพื่อเพิ่มเพิ่มความเข้มข้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะอันนี้ก็มีกระชายใบมะกรูดจ้าพี่น้องอันนี้ก็พริกพริกพริกตะไคร้กระเทียมหอมหอมแดง เฮาก็สิเอาไปตำไปโขลกรวมกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะไอ้ยานางขาดบ่ได้ก็คือยานางนะคะเพิ่มความนัวเพิ่มความ กลมกล่อมบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะบ้านเฮาก็สิเป็นใบสดๆแม่นบ่จ้าพี่น้องแต่อยู่นี่ไก่บ่มีไก่สิเอาเป็นกระป๋องแบบนี้จ้าพี่น้องอันนี้ใบย่านางเอามาจาก เอ่อส่งมาจากประเทศเฮานั่นล่ะพี่น้องอันนี้ก็สิมีน้ำปลาจากพี่น้องเครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้นะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้สูตร บ้านๆสูตรอีสานบ้านเฮาครบเครื่องถึงสิแซ่บจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮามาโขลกกระเทียม มาโขลกกระเทียมหอมแดงพริกกันเลยนะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นไก่มาโขลกข้าวเบียร์ก่อนจ้ะพี่น้อง น้อยหลายแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ไก่ใส่หลายเพราะว่าไก่มักข้าวเบียร์พี่น้องค่ะมันเป็นข้นๆนิ่มๆเลยจ้ะ ไก่มักแบบนี้มักแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้นล่ะพี่น้อง จ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องได้คลุกได้ละเอียดแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่แล้วจ้ะเห็นบ่เนาะนี่จ้าแล้วเราก็พักไว้จ้ะพี่ตำพริกกันเลยจ้าพริก มาจ้ะพี่น้องตำละเอียดให้ได้ประมาณแบบนี้แล้วนะจ้ะพี่น้องก็บ่ต้องละเอียดหลายดอกจ้า นี่จ้าได้ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องนี่จ้าเดี๋ยวเรากะมาปรุงกันเลยเด้อจ้าดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่หน่อไม้ที่เราต้มแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเราก็เอามาพักสะเด็ดน้ำไว้แบบนี้นะจ้ะเนาะต้มน้ำสมน้ำเอ่อ ขมมันออกเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิเอา ใบยานางจ้ะพี่น้องใบยานางใส่ครึ่งกระป๋องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องใส่หลาย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ปริมาณของเฮาจ้ะพี่น้อง แกงที่เฮาตำไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยนี่ก็เป็นกระชายจ้ะพี่น้องกระชายที่เฮาหั่นฝอยไก่ออกก็เอาตำไปน้ำละน้อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนส่วนผสมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจากสองช้อนสามช้อนโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลา น้ำปลาจ้าข้าวเปียกที่เฮาตำไว้จ้ะพี่น้อง อาหารบ้านเฮาขาดบ่ได้ก็คือผงนัวจ้ะพี่น้องใส่เพื่อความ กลมกล่อม แล้วก็เฮาคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเฮาก็มาซิมรสก่อนเฮาจะเพิ่งเอาหมูใส่นะจ๊ะพี่น้องเนาะพอหมูมันดิบ เฮาก็เอาใส่ทีหลัง หมูสามชั้นไปเลย นี่จ้ะพี่น้องใบแมงลักที่ไก่แช่แข็งไว้เบิ่งดูพี่น้องมันยังเป็นสีเขียวอยู่เลยจ้ะหอมหอมเลยจ้ะพี่น้องอืมเนาะให้น้ำแข็งมันออก นี่จ้ะพี่น้องยังเป็นใบอยู่จ้ะ สีเขียวอันคลิป วิธีการเก็บใบกะเพราโหระพาแมงลักนี่ก็ก็มีไว้อยู่ในคลิปอยู่เด้อจ้ะพี่น้องลองเข้าไปเบิ่งลองเข้าไปค้นเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ก็สิเอาติดลิงก์ไว้นั่นล่ะ ข้างบน คนส่วนผสมเข้าไปเลย หมกห่อหมกกัน ก่อนอื่น เฮากะ เอ่อเปิดแก๊สต้ม หนึ่งอันนี้ไป อ่าต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะพี่น้องจะประให้มันเดือดก่อนก็ก็ช่วงสำหรับช่วงที่เฮา สิห่อหมกห่อหยังนี่แหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาห่อหมกกันเลยจ้ะ เอามาห่อกันเลยมาจ้ะพี่น้องมาลงมือหมกห่อห่อกันเลยจ้ะพี่น้องนี่จะได้ ห่อหนึ่งแล้ว ห่อหมกห่อหน่อยห่อใหญ่แล้วแต่เฮาเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ความพอใจของเราเลย นี่มันก็สิเป็นแทนใบตองเลยจ้ะพี่น้องก็ ตองมันก็สิหอมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่บ่เฮาบ่มีใบตองเฮาก็เอานี่แทนจ้ะพี่น้องก็แซ่บคือกัน ดีพร้อม นี่จ้า ทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันเลยจ้า พี่น้อง เอาหมูไปใส่เลย นี่ อยู่ใดกับโบตายพี่น้องว่าแตาเฮ็ดกินเป็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า นี่ ปิดฝา นึ่งไปประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะพี่น้องหรือสีหลายกว่านั้นไข่มันบ่สุกเขาก็นึ่งไปอีกจ้ะพี่น้องไก่ตีให้ซะประมาณสามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามันสิ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาชิมกันว่ามันสิแซ่บขนาดใด อันนี้ก็จะประมาณสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วพี่น้อง เข้ากันพอดีเลย จ้ะ นึ่งข้าวเหนียว อันหมกหน่อไม้กินกับข้าวเหนียวแซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝา เดี๋ยวเราเบิ่งกันอีกทีนึงหมกหน่อไม้ไก่เสร็จแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งสีสันพี่น้องแซ่บบ่จ้านี่จ้า แต่แซ่บได้ซี่หมกพอดีจ้าพี่น้องเดี๋ยวไก่สิพามาซิมว่ามันสิอ่ารสชาติสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้องจ้า มาจ้าเดี๋ยวมาซิมกันเลย มาจ้าพี่น้องมาซิมหมกหน่อไม้กันจ้า อุ้ยหมูสามชั้นพี่น้อง ฮ้อนๆเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่ง อืม ไปจ้าพี่น้อง อุ้ยโดนๆกินแล้วพี่น้องแล้วเบิ่งดู ยั่วๆ ควร <laughs> อายขึ้นจ้าพี่น้อง อายขึ้นนี่ ครบเครื่องขันบ่ครบเครื่องกับบ่แซ่บได้จ้าหมกหน่อไม้เนาะ หมกหน่อไม้อีสานอีสานบ้านเฮาจ้าพี่น้อง อืม กลมกล่อม หอม หอมมากๆเลยจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไก่สิไปกินข้าวแล้วเด้บัดที่นี่ คลิปนี้ไก่กับพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้แบบอีสานอีสานนะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมักเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ไก่ก็ขอฝากแน่เด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ไก่แน่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของไก่เพราะว่าตอนนี้ไก่กับพาพี่น้องเข้าครัวก่อนเด้อจ้า แล้วก็เพราะว่ามันอากาศหนาวไก่อยู่ประเทศอังกฤษตอนนี้ทั้งยุโรปทั้งเนี่ย ทั้งล็อกดาวน์ทั้งล็อกดาวน์หนีโควิดพี่น้องแล้วก็ไปใดบ่ได้ไก่ก็เลยหาเมนูหาวิดีโอมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องอีสานอาหารอีสานอีสานบ้านเฮาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้าพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย